เอาเลยฮะกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่เกมRust นะฮะซึ่ง หลายคนอาจจะเห็นพี่ลงไปแล้วนะครับ2คลิปแต่ว่าได้ลบทิ้งเพราะว่าแม่งไม่ได้เซ็นเซอร์ไงกลัวกลัวกลัวก็เลยแบบลบทิ้งดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัยของช่อง เผื่อเกิดมาวันหนึ่งช่องกูหายชิบหายไปวอดนะครับกูไม่มีอะไรจะแดกเลยโอ้ตอนนี้มึงอยู่ไหนมึงมาบ้านดิ
แป๊บที่กำลังฟาร์มหินอยู่
วันนี้ผมอยู่กับคุณโอคนเดิมเพิ่มเติมคืองูเขียวนะฮะผม
ใจร้อนไม่ได้ นะเออไม่ใช่ละ
ของมึงมันเท่างูเขียวโอ้มันเรื่องจริงเว้ย
คนละเรื่องกันละเพื่อน
ไปนึง โอเคเพิ่มเสียงมึงละ ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงโอหรือเปล่านะเพราะเสียงโอน่าจะเบานะครับเพราะในคลิปเป็นเรื่องปกติอยู่แหละ
อ๋อ
โป๊ะโป๊ะเดี๋ยวกูว่าเสียงเกมกูดังไปว่ะ
ก็เบาดิเพื่อนเบาได้
เบาได้โอเค เบาเสียงมึงด้วยนะไปนึง
ฮะ
เสียงมึงดังเกิน
จริงดิ
<laughs> หูกูจะแตกอ่ะ ก็ถ้าคลิปนี้มีความแบบอะไรนะกระตุกก็ต้อง sorry ด้วยนะครับเพราะว่าเกมนี้มันก็ภาพสวยไอ้สัสสวยเฮี้ยเลยสวยทำควยเลยไม่รู้นะฮะ โอเคโอมึงมาหากูด่วนๆดินะ
ตอนนี้ฟาร์มอยู่ไกลบ้านมากอะเวฟ
เหรออยู่ไกลบ้านมากไหม
จริงอยู่ตรงภูเขาหิมะยาวๆอะ
อ๋อโอ้โหไอตรงแถวโดมไหม
ใกล้ๆกันเลยอะไม่ไกลไม่ไกลแต่ก็ไกลเลย
ไอเหี้ยโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวฟาร์มไม้ฟาร์มหินไว้รอกันนะ
ก็ฟาร์มอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
โอ้ยเหี้ยกระตุกกระตุกกระตุกเดี๋ยวเปิดโปรแกรมหาอะไรไปวะ เทกระตุกได้เยี่ยงนี้
เอาเลย
มันก็น่าไม่น่าจะกระตุกนะแต่มันก็กระตุกอยู่ดีอะ เนี่ยวะไม่มีหินเลยแถวบ้านกู
ไอ้ตรงนี้ตึมเลยเนี่ย
เอ้ยกูไม่มีหินจริงนะน่ะ
ตรงนี้มีเต็มเลยเนี่ยเว็บ
แถวบ้านเราแม่งกากว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แถวที่ดี
ตอนแรกตอนที่บ้านเราโดนบึ้มไว้โอ
ทำไมวะ
กูตื่นเช้ามากูตาย กูไปดูชั้นบนโดนเจาะ เสร็จปุ๊บกูก็เลยอ่ะไม่เป็นไรซ่อมพอซ่อมเสร็จกูไปเล่นแป๊บนึงกูเดินกลับบ้านแม่งสองคนไล่ยิงกู
อ๋อ
กูเลยหนีเข้าบ้านไง
อ๋อแล้วมันก็ได้ขังมึง
มันก็เลยขังกูเลยมันพังบ้านเราไม่ได้ไง
<laughs> จะได้เมื่ออี
โธ่ เจอถึกทนนานเข้าไปแหมตีไม่แตกเลยดิตกใจนิดนึง ตีบ้านกูไม่พังละอึ้งอึ้งไปเลยสิมึง ไอ้ซาด
เนี้ย
ฮะ
ยับ หาระเบิดโดยด่วนเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ต้องหาระเบิดไประเบิดบ้านตัวเองละ
ใช่
ตอนแรกหาระเบิดระบาดทุยหาระเบิดระเบิดบ้านคนอื่นทีนี้มาหาระเบิดระเบิดบ้านตัวเอง อ้าวเฮียกูโดดลงน้ำเลือดกูก็ลดเหรอ
แล้วเป็นอะไรที่ perfect รถดิมันหนาวแล้วก็จมน้ำตาย
เป็นไงทำไมมันกระตุกวะ cast เกมตอนเช้าๆไม่เห็นกระตุกเลย หรือว่าเพราะเข้า TS หรือเปล่าไม่เกี่ยว TS โคตรกากเลยเนี่ยไฟล์โคตรเล็กเล็ก เฮ้ยเจอม้าว่ะ เฮ้ยเจอหมูอุ้ยหมูน้อย
จ่อยเลยเวฟจ่อยเลย
นี่ไอ้เฮียอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวหมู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 เฮ้ยหมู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 ไอสัตว์หมูวิ่งโคตรเร็วเลยโอ
ถ้าเกิดตีรอบสองไม่ได้ก็วิ่งโคตรไวอ่ะ
โอ้โห
โดยปกติ
ใช่เหรอ
นินจามันนินจาหมูอ่ะเดี๋ยววิ่งตามไปเดี๋ยวมันก็หันหลังมา
โอ้โห
ยิ่งกว่านินจาอีกหมูอ่ะ
โอ้โห อะไรจะหมูจ้าขอกินหน่อยได้ไหม ช่วงนี้หิว ช่วงนี้กูหิว กูหิว นี่ นี่เรียบร้อย ได้หมูมากินละ เดี๋ยวพี่จะฟาร์มหินกับไม้ไว้เอ้ยเดี๋ยวมึงฟาร์มหินมาดีกว่าเดี๋ยวกูฟาร์มไม้ดีกว่า
เคเค
เออ
เคเค
เดี๋ยวไปหาที่สร้างบ้านใหม่กันด้วย
ตรงนั้นแหละดีเลย
ไม่จะไปหาที่สร้างบ้านใหม่ไงแต่ว่าเอาตรงเก่าด้วย จะหาที่สร้างบ้านใหม่ด้วยเพราะว่าเป็นสร้างแบบจำลองฐานแบบฐานทัพแบบลองไว้ก่อนเพื่อจะไปชิงบ้านเราคืน
อ๋อ เออใช่ เป็นประเด็นแล้วบ้านหลังที่มึงสร้างนี่เป็นไงบ้าง บ้านเล็กๆอ่ะ
บ้านหลังที่กู มันแคบไปนะ
เฮ้ยไม่ใช่มันเข้าได้ปะล่ะ
เขาไม่ได้หรอกสองคนอยู่ไม่ได้หรอก
ไม่ใช่มันเข้าได้เปล่าถ้าเข้าได้ก็เอาของไปไว้ในนั้นอ่ะ
อ๋อไม่มีเข้าไม่ได้เลยโดนปิดทั้งสองกันหลังเลย
อ๋อมันเป็นทั้งสองบาน
เออตกใจดิเฮียโดนปิดขนาดนั้น
โอเคเดี๋ยวค่อยหาใหม่
โอ้โห เออค่อยหาโอ้โหกระตุกที่เหี้ยเลยกูเล่นน่ะ เดี๋ยว part หน้าจะไม่ให้กระตุกนะครับ
แต่ไม่กระตุกเลยเพื่อนเราลื่น
part นี้ก็กระตุกทนไปหน่อยกูก็กระตุกคนดูก็กระตุกเออเราเสมอกัน แต่ตอนนี้เหมือนกับกูไม่เห็นหินเลย อะไรวะเนี่ย
ตรงนี้บ้านเลยเนี่ยเวฟ
ไม่คิดจะมีหินให้เลยล่ะ โอ้ไม่เจอจริงนะเนี่ยกูจะวิ่งเข้าเมืองแล้วนะตอนเนี้ย ไอ้เหี้ย
โอ้อนาถอนาถอนาถ
ไม่มีหินจริงว่ะ โอ้โหขนาดวิ่งมาไกลขนาดนี้แล้วยังไม่มีหินอีกโอ้ย โอ้
อะไรวะ
no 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 ไอ้เหี้ยแม่งจูมึงยังจะมาฆ่ากูอีก
ตรงไหนวะเวฟ
ไอ้เหี้ยแม่งเดี๋ยว โอ้ no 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 เฮ้ยอย่า ไอ้เหี้ยแม่งคนต่างชาติด้วยชิบหายแล้วเอาวิ่งหลบดิครับวิ่งหลบดิครับเอาตามมาดิตามมาดิมึงโอ้โหยิงไม่โดนหรอกไอ้ควายไปแล้ว วิ่งก็ป่าก็ดงแล้วโว้ยไปแล้วเว้ย
ตายไหมเพื่อน
ไม่ตายไม่ตายโอ้ไปแล้วเว้ยโดดแล้วเว้ย โอ้ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วปุ๊บปุ๊บวิ่งเข้าป่าด้วยจุ๊บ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  เดี๋ยววิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนเฮ้ยเฮ้ยอย่ามายุ่งกับกูนะ เฮ้ยมึงอย่ามายุ่งกับกูดิเฮ้ย เดี๋ยวไอ้เชี่ยชิบหายแล้วโอ กูโดนแน่เลยว่ะ
ไป
แม่งโชคดีมันยิงไม่แม่นโอ้โหถ้ายิงแม่นนี่3 นัดนั้นเข้าหัวกูเลยนะ3 นัดหรือ2 นัดไม่รู้ว่าจำไม่ได้โอ้โห มาถึงมึงทักทายด้วยกันอย่างนี้เลยฮะ คนสมัยนี้ทักทายกันด้วยลูกธนู
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ฮะ
คือตอนเนี้ยเจอแต่เหล็กเหล็กเหล็กแล้วก็เหล็ก
โอ้โหมึงดีจังวะ
สบายเลยตรงเนี้ย คนก็ไม่มี
โอ้โหคนไม่มีด้วย
ใช่สบายเลยเนี่ยต้นไม้ก็เต็มเลยเนี่ย
แม่ย้ายไปอยู่นั่นไหม
ไม่เอา
ไอ้เหี้ย
บ้านเก่ามันเป็นเหล็กอ่ะโธ่
เสียดายใช่ไหม
ใช่เสียดายเดี๋ยวจะทำให้มันเป็นเหล็กข้างหลังเลยเป็นไส้
เฮ้ยโอมึงเห็นบ้านหลังนั้นไหมที่มันเป็นเหล็กทั้งหลังแล้วโดนบึ้มที่เราเห็นนั่นหลังใหญ่ๆอะ
เออ
ยึดไหม
น่าเสี่ยงนะเอาปะล่ะ
เอาเวลายึดเลยวะ
เฮ้ยแต่ตอนนี้ไปยึดบ้านหลังไอ้เน็ตดีกว่าที่เป็นบ้านหินอะที่กูบอกให้ไปยึดอะไปเลย
บ้านที่มันอยู่ในซอกหินนะ
ไม่ใช่บ้านเล็กๆเลยอะ บ้านที่ใหญ่อะใหญ่ที่แบบเป็นหินสองชั้นอะจำได้ปะแล้วข้างบนเป็นไม้อะ
บ้าน หิน ตรงไหนวะ
แล้วประตูมันเป็นไม้อะเอ้ยเดี๋ยวพาไปใกล้ๆโดมอะวิ่งไปดิ
อ๋อโอ้โหใกล้ๆโดม
เออ
จะปลอดภัยแหละ
แต่ผมปลอดภัยแหละ
อ๋อกูรู้วิธีการปลูกไฟเบอร์แล้ว
ไงวะ
เออแล้วก็แค่เอาเมล็ดที่ได้จากต้นมันอะไปปลูกแค่นั้นเอง
อ๋อ
แล้วมันก็จะโตเออปลูกแล้วลองดูแล้วลองดูแล้ว แล้วไฟเบอร์ไม่ต้องไปเดินหาแล้วโอ้โหเฮ้ยโอ
ฮะ
ถ้าคลิปนี้ออกแล้วมึงไปดูคลิปกูนะ
ไม่รู้สินะ
มึงเชื่อได้เลยไอ้เหี้ยไม่มีหินจริงๆอะ
ฮะ
ไม่มีหินเลยเนี่ย
เออ ต้นขัดไม้ต้นเออะไรวะ ตัดไม้ก็ได้เพื่อน
ไม่จะเอาหินไปคราฟเตาเผาด้วยไง
อ๋อ
ไม่มีอาหารกินน่ะเออเจอแล้วเนี่ยโอ้โหหนึ่งก้อน กูอยู่ตรงหน้าผาแบบเป็นโขดหินน่ะไม่มีหินให้กูหนึ่งก้อน
แต่ดีละ
โอ้โหเจอ
ต้องออกมาข้างนอกถึงจะเจอเยอะอีกเวส
เดี๋ยวขอฟาร์มหินไปกินข้าวก่อนแป๊บนึงโอ้ยไม่มีอาหารกินแล้วเนี่ยข้าวก็หมด ชีวิตกูจริงๆ
ตอนนี้เหล็กในตัวมีอยู่3,000 อันอะตายทีนี่ร้องเลยนะเนี่ย
อะไรนะเหล็กมีอยู่ 3,000 อัน
เหล็ก <laughs> ตายทีร้องเลยนะเนี่ย
เหล็กมันไม่ได้อะไรหรอกโอ้แม่งขี้เกียจขุดเว้ยเอ้ยไม่ใช่ขี้เกียจเผา
เออ ใช่เฮ้ยแต่ตอนนี้หินมีอยู่5,000
เออแม่ง
อัน
อ๋อหินมีอยู่
อีทตายร้องเลยเนี่ย
5,000 เหรอ ไอ้เหี้ยแม่งเยอะจังวะ
ไปเจอหินมาเป็นหลายก้อนเลย
โอ้โหดีว่ะ แป๊บนึงกูขอคราฟอุปกรณ์ก่อน ขวานอ่ะครับขวานเนี่ย
แถวนี้ก็มีบ้านคนเว้ย
บ้านคน
เออน่าปล้นด้วย
นาปนโอ้โหเหี้ย
กับภูเขาหิมะ ก้อนเล็ก
แม่คิดได้คิดเรื่องปล้นนะเพื่อนเนาะ
ไม่ใช่จะเอามายึดเป็นบ้านหลักปักแหล่งก่อน
อ๋อจะยึดบ้านคนอื่นมาเป็นบ้านเรา
เออ มันยึดของไปแล้วก่อนไงเอง
เพ ราะขี้เกียจสร้าง
แหมรู้ใจ
งั้นไปตรงโดมไหมนัดแถวไปตรงโดมนะนัดกันนะ
โอเค
โอเคโอเคนัดไปตรงโดมนะ
อะไรนะ โดมเหรอเพื่อน
เออโดมต้องไปที่โดมด่วนเลย แล้วนึงขอทุบเอาหินก่อน
ตอนนี้
หิน
เบฟเอาคำตรงๆหรืออ้อมๆ
ตรงๆหรืออ้อมๆยังไงวะ
เอาคำแบบพูดตรงๆหรืออ้อมๆ
ตรงๆเด
จำไม่ได้ดมไหน
จำไม่ได้โดมอยู่ไหน โอ้โหโคตรเจ็บเลยคำนี้ แม่งเอ้ยชิบหายละ มึงไม่รู้ว่าโดมอยู่ไหนเอ้า กูจำได้ จะรู้ไหมทำไมกูจำได้ กูอยู่จานดาวเทียม <laughs> โคตรใกล้เลย
เดี๋ยวให้เจอให้เจอ
มองโคตรง่ายเลยอยู่จานดาวเทียมแล้วมองไปโดมอ่ะเออเนี่ยจานดาวเทียมอยู่ใกล้ๆเลย แต่ก็ไกลจากโดมหน่อยนะโดมมันอยู่หลังภูเขาน้ำแข็ง
เออนายไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนเพื่อน
มึงอยู่ไหนวะติดทะเลเลยปะ
ใกล้ๆกับทะเลติดภูเขาน้ำแข็ง
โอ้โห โอ้โหน่าสงสารเนาะ โอ้ชีวิตอาภัพ
แต่ตรงนี้บ้านคนเยอะด้วยหน้าแบบ มา
ฆ่าตัวตายเพื่อน
หน้าธนูมายิง
เชื่อกู
ไม่เอาเด็กในตัวมันเยอะโธ่
โอ้ยเดี๋ยว ไฟลวกตัวเอง เหี้ย
ตรงเนี้ยน่าเอามาอยู่ที่ผ่านเนี่ยนะดูดิ
ตรงไหนวะอยากเดี๋ยวไปดูด้วยเดี๋ยวไปอยู่ด้วย
ไม่อะตรงนี้ไม่เอาดีกว่า
เดี๋ยวหาของแล้วเข้าไปอยู่ในเมืองกัน
ไอ้เย้
เดี๋ยวเราสร้างเป็นบ้านในนี้นะโอ้เนาะแบบเป็นบ้านแบบหลังใหญ่ๆเป็นเหล็กอะ ไม่ต้องแบบสร้าง
เฮ้ยเราสร้างสูงเหล็กดีกว่าเวฟ
มึงเห็นกำแพงไหมกำแพงบ้านเราอะ เออจะสร้างเป็นแบบนั้นแหละแต่ปิดข้างบนด้วยเลย
เราจะสร้างแบบว่า4บล็อกอะ4 บล็อก
แบบมันปลูกแบบเอาแบบปลูกฟาร์มของได้ด้วยในนั้นอะ
อ๋อ
เอออยากจะปลูกฟาร์มในนั้นด้วย
เวฟ เอางี้ดีกว่า เอางี้ดีกว่าเอาเป็นสูง4บล็อกอะดีกว่าเวฟ
เอายังไงนะ
จะสร้างห้องแฉลบมา4ห้องไอ้2ห้อง
เดี๋ยวกูจะทำห้องหนึ่งเป็นว่างๆแล้วเอาไว้ใส่นี่ด้วยเอาใส่อะไรวะใส่พวกปลูกต้นไอ้นั่นแหละไฟเบอร์
อ๋อ
เออฟาร์มไฟเบอร์รัวๆ
เนี่ย เวฟเนี่ยไอเนี่ยทำอย่างนี้ดีอะไรวะทำเป็นรูปตัวทีกับหัวเข้าใจปะ
ตัวทีกับหัว
เออ
เออได้โอเคตัวทีกับหัว
อย่างนั้นเลย
น้องๆลองคิดสภาพรูปบ้านตัวทีกับหัวนะ เออว่ะก็เข้าท่านะตัวทีกับหัว
ตอนท่าสุดแล้วเวฟไม่ใช่
บ้านสไตล์ตัวทีกับหัวนี่เพิ่งเคยเจอไอสัตว์ โอ้โหอะไรของมึงเนี่ย
เออน่าเชื่อเดียวมันต้อง work เวฟเพราะว่ามันระเบิดตั้งแต่บนไปตั้งแต่ล่างไปบนเซิร์ฟเนี้ย
เออ work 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 อ๋อ
มันเลยต้องล่างไปบนไง เราสร้างให้สูงๆไว้ก่อนดีสุด
สร้างให้สูงๆใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าถ้าเราระเบิดชั้นล่างได้มันก็พังไปทั้งบ้านไม่ใช่เหรอโอ้
ไม่ได้มึงต้องระเบิดพื้นอ่ะมึงจะเอาบนพื้นไหมล่ะ
โอ้โหพื้นมันถึงที่สุดไหม
ถึกสุด
อ๋อพื้นถึกสุด
ใช่
เออโอเคเดี๋ยวกูฟาร์มหินฟาร์มเหล็กไปนัดกันเจอที่ไหนนะ
โดมนั่นแหละ
เ
แต่จะพยายามวิ่งไปให้เร็วที่สุด
ดี๋ยวรู้ที่แล้วเหรอ
ดูแล้วจำได้แล้ว
โอเค โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ต้องเรียกว่าจำได้เดินมั่วจนจะเกือบถึงเลย
อ๋อเดินมั่วแต่เกือบถึง
เคไปอย่างเงี้ยแหละ
ดีเนาะ แป๊บนึงเดี๋ยววิ่งเก็บไฟเบอร์ไปด้วยเดี๋ยวค่อยไปหาหินฝั่งนู้นด้วย เดี๋ยวขอไปยึดบ้านนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง เออขอยึดบ้านพวกมันด้วยก่อน เดี๋ยวหาไม้ไปด้วยไม้เดี๋ยวกูหาให้5,000 อันนะโอ
หมื่นอันยังต่ำ20,000 อัน
ไม่เดี๋ยวเขามาหาไงเราไปอยู่บ้านก่อนไง
อ๋อ
เอาไปอยู่บ้านก่อนในพวกหมื่นอันค่อยมาหาทีหลัง
โอเค
เออช่วงนี้เราจนอยู่ ตอนไหนเนื้อจะเผาได้น้ำเนื้อเผาโคตรนานเลย โอ้เอ้ยเดี๋ยวมันได้ตั้งนานแล้วนี่หว่าเดี๋ยว
เราตั้งก่อนนะ
มัน
ไม่เพื่อน
ได้ตั้งนานแล้ว เออเนื้อมันได้ตั้งนานแล้วแต่กูไม่รู้ไงเพราะว่ามัน
ตั้ง
<laughs> มันสุกแล้วมันอยู่ช่องเดิมอ่ะเออ
อะไร
เดี๋ยวเพิ่งตัดไม้ก่อนเดี๋ยวตัดไม้ไปด้วยเยอะๆเจอกันที่โดมนะบ้านแถวโดมใช่ไหม บ้านแถวโดมเหรอ ตรงไหนวะบ้านหลังไหนวะแถวโดมไอ้เหี้ยกูจำไม่ได้นะเนี่ย
ใช่ มันเป็นบ้านสองชั้นเป็นหินไงแล้วประตูเป็นไม้ไงให้เราช่วยกันยิง
ช่วยกันยิง
ใช่ยิงประตูแล้วเอาตัวเล็กใส่แทนนั่นแหละยึดไปก่อน
อ๋อยึดไว้ก่อนใช่ไหมเออได้
มัน ต้องเรียกว่าจำเป็นที่สุดเลยอะต้องเอา บ้านหลังนั้นให้ได้ยังไงก็
เออได้ เดี๋ยวขอวิ่งต้องวิ่งเข้าไปเสี่ยงในนั่นก่อนเพื่อไปหาอะไรวะ
โอเค อะไร
หาเหี้ยอะไรวะลืมหาอาหารแล้วก็ธนูด้วยไม่มี
ตอนนี้เรามีธนูแล้วเนี่ยเพื่อน
ธนูใช้อะไรครับอ่ะ
ต่าง50อันไม้300อันเอง
หนัง50อันไม้300อัน หนัง50เหรอ
เอาจริงๆไงนะ
ไฟ ฮะ
ตอนนี้กูหาโดมไม่เจอมั้ย ดูอยู่ไหน
มึงไม่คราฟแผนที่ดูไว้ล่ะ
ตามแล้วแผนที่มึงก็รู้เห็นแต่นิดเดียว
เดี๋ยว ไอ้เหี้ยมีแผนที่แล้วหลงโอ้ยน่าสงสารมา
ไม่แผนที่มันจะเซตใหม่ตั้งแต่ต้นเลยถ้าเกิดแบบ
เออรู้อยู่ไง
ไปคราฟมานั่นแหละ
มึงก็ค่อยวิ่งวนวนวนหาเดี๋ยวมันก็เจอแล้วมั้งโดมอ่ะ
อาจจะหลังภูเขาหินนั่นแหละ
หาที่สะดุดตาหาหินหน่อยกูอยู่ไกลไอ้โดมมากเลยนะ กูไปโดมจนกูจำได้แล้วทุกวันเนี้ย <laughs> ไปโดนจนไปแบบจนจำได้แล้วโดมแม่งอยู่ตรงไหน
ตอนนี้
เออ เดี๋ยวแป๊บนึง
เรารู้แค่ว่าเราเจอสายน้ำไหลไปทางทะเล
สายน้ำไหลไปทางทะเลเหรอ ตรงไหนวะมึงอยู่ไหนวะเนี่ยโอ
ไกล
มึงอยู่เกมเดียวกับกูปะเนี่ย
โคตรไกลอะบอกเลย
เออเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวไป กูเดี๋ยวโอ้โหจะมืดแล้วชิบหายละ
ที่นานไม่มีของใช้ ยังไม่เห็นจะมืดเลยโธ่
จะมืดแล้วเนี่ย อ๋อหัวอาทิตย์ดวงอาทิตย์มันอยู่บนหัวเลย
ไอคนจำ
ถัง เหล็กต้องใช้อะไรทุบดีวะ ช่วงแรกใช้หินก็ได้วะนี่ คลิปแรกอาจจะหน่วงหน่อยนะพี่ขอโทษด้วยนะครับใครที่เข้ามาดูแบบ แหลกๆต้อง sorry กันไว้นะที่นี้กันด้วยนะครับเพราะว่า คอมมันเปิดมานานแล้วทีมันมาเล่นเกมแบบสเปคสูงๆเนี้ย แล้วทีมันกระตุกต้องรีคอมก่อนรอบนึงถึงจะมา เล่นได้แบบลื่นๆนิดนึงแต่มันก็ไม่ได้ลื่นเกินไปเอ้ยนี่ได้ธนูแล้วว่ะ ได้กางเกงแล้วด้วยนี่กางเกงแม่งมีเซ็นเซอร์เป้าด้วย เป็นไงล่ะ
ทางคาพูด
แหมเปิดเซ็นเซอร์ไว้หน่อยเราต้องเปิดเซ็นเซอร์ไว้ด้วยอันตรายเดี๋ยวช่องกูโดนปิด <laughs> ไอ้เหี้ยเดี๋ยวช่องโดนปิดชิบหายไปวอดโอ้ย เดี๋ยวแม่กูพูดอะไรกับยายกูเนี่ย เอ้ยโอเคเดี๋ยวขอตอกหา เฮ้ยโอ้กลัวไปโดมไม่ถูกว่ะ
เอออย่าว่าแต่นายเลยกูก็เจอไม่ถูกกันเลย
กูกลัวกูไปโดมไม่ถูกเดี๋ยวตอนเนี้ย
ตอนนี้คือไม่รู้อยู่ไหนแล้วเนี่ยใช่ไหม
โอ้ย เล่นไปกระตุกไปกูละเซ็ง
อี
แม่ชีวิต ทำไมบรรยากาศมันครึ้มๆอย่างนี้วะเนี่ย เดี๋ยวกูเสียวว่ะเสียวมีคนมา คงไม่มีใช่ไหมขอร้อง โอ้ได้วิธีการคราฟกระสุน ไม่ได้
วิ่งไปวิ่งมามันอยู่ดีมาโผล่แถวๆทะเลทราย
โอเค ได้ธนูแล้วมากูมีอาวุธป้องกันตัวแล้วเว้ย แม่พี่จะจัดให้หนักเลยน้องเอ้ย โอ้โห โอ้ยกระตุกกระตุกฮะ
เวฟ คำนี้คือคำที่ดีที่สุดตัวกูหรือเปล่าวะ
อะไรวะ
ทางตรงคือทางที่ดีที่สุด
ทางตรงคือทางที่ดีที่สุดแต่ก็ล่มจมมาหลายคนแล้วโอ้ย
ถูกป่าวะ
ไปนึงขอ หาของจากถังก่อนได้เลยวะเนี่ย เช็ดโตได้ขวานหินเอามาทำหอกเลย
ก็ดีนะขวานหินเฮ้ยตอนนี้อยู่ทะเลทรายแล้วโอ้ยดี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 
โอ้ย ทะเลทรายแล้วเหรอ
ใช่
กูอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> กูอยู่ไหนวะเนี่ยโอ แถวนี้มีถังเต็มเลยอ่ะ
ตรงแถวทะเลทรายอ่ะกูรู้แค่เนี้ย <laughs> รู้แค่ว่าอยู่ตรงแถวทะเลทราย
เออแต่ว่าแถวกูนี่มันมีถังเต็มเลยนะ
ดีละดีละ
โอ้โห ไม่ถังเต็มแล้วทีนี้กูแม่งต้องไปทางไหนต่อวะเนี่ย
<laughs>
ต้องจำทางใหม่ทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้ยยุ่งยาก เจอธนูก็ทิ้งไปสิครับซ้ำไม่อยากได้อันเดิม โป๊ะโป๊ะนี่ไงทุบแตก ได้ครับกับดักกูไม่ต้องการไปต่อ ตรงไหนวะ แป๊บนึงนะขอหาก่อน โดมเหรอโดมนี่ต้องไปทางนี้หรือเปล่า ต้องลอง ใจกล้าหรือเปล่าแตนแตน
คือตอน
เฮ้ยได้ เชโต ได้หมวกติดไฟฉายมา
เออถือไอ้ใส่ในเว็บเชื่อกูแล้วจะรุ่ง
เอ อใช่
แล้วหัวจะรุ่ง
ไม่ตอนนี้มันเช้าอยู่เว้ยกูไม่ได้สนใจ
อ๋อ แล้วพอตอนมืดดีเพื่อน
เช้า <laughs> ตอนมืดจะเพิ่งเลยมันล่อตีน แม่ตอนมืดนี่มืดมืดสนิทเลยนะแม่งไม่มีใครเปิดไฟเลยด้วย ใครเปิดไฟมึงอะตายจริงๆเกมนี้ใครเปิดไฟตอนกลางคืนมึงคือตายแค่นั้นแหละ
ฉลาด
รู้ตัวแค่นั้นนะครับโอเคไอ้ที่กูกระตุกเหลือเกิน โอ้ยอยู่ไหนวะ
ตอนนี้วิ่งมาอยู่ไหนกันไม่รู้
ตรงนั้นเหรอโอเคเจอโดมละ
เพื่อนมึงอย่าเพิ่งเข้าไปกูยังไม่ถึงไหนเลย
กูเจอโดมแล้วอุ้ยแต่ขอนั่งขุดหินก่อนแป๊บนึง ไปเลยดีกว่าไปรอโอที่โดมดีกว่า แหม พอเราเจอโดมเราก็สบายนะครับเพราะว่าเรามาถึงจุดนัดพบแล้ว แล้วเราก็จะปล่อยมือแบบเล่นชิวๆหลังจากพี่โอก็
ขอให้โดนกูยิงตาย
เฮ้ยไม่มีหรอกก็ไม่ต้องเข้าไปในโดมไง รอก่อนอยู่แถวนั้นก่อน บ้านหลังที่มันเป็นหินเหรอ
ใช่ใช่
เป็นหินยังไงวะโอ กี่ชั้น
สองชั้นมีสองชั้น
บ้านอยู่ใน บนภูเขาปะ
ใต้ดิใต้ภูเขา
ใต้ภูเขาวะ เฮ้ยได้สปาร์ต้ามาวะ โอเคสปาร์ต้า
เอาไปเฉาะหัวเลยเว็บ
ฮะ
เอาไปเฉาะหัวเลย
เฉาะหัวมึงอะไร ไอ้ห่า
<laughs>
เฮ้ยได้ไอ้คาร์ฟไอ้นี่มาวะถังน้ำมัน เจอแล้วโอ้เจอโดมแล้วสวัสดีเพื่อนอยู่ไหน
Fuck you bitch
การมาโดมก่อนเพื่อนนี่มันเป็นอะไรที่ดีเหลือเกิน
ชิว
ชีวิตดีดี โอ้โห
บอกกูยังไม่ได้ไหนเลยเพื่อน
มาชิวๆมาชิวๆโดมอะเขามาชิวๆกัน รู้หรือเปล่า อ่ะโอเคฮะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะก็คลิป Rust นี้ก็จะออก บ่อยหน่อยช่วงนี้นะครับเพราะว่าพี่ติดนะก็พูดตรงๆกูติดนั่นแหละ โอเคปะโอเคปะบ๊ายบายครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมเดี๋ยวคลิปหน้าจะให้มันกระตุกน้อยกว่านี้นะ บ๊ายบายไปละขอนั่งขุดหินก่อน เอ้ยโอ้เร็วๆดิกูมารอมึงนานแล้วเนี่ย
แป๊บ กูยังไหนกูยังไม่รู้เลยเพื่อน
โอ้โหลีลานะเนี่ยมึงอะ
โอเค